สวัสดีครับ Inner Teen Thailand นะครับผม วันนี้ครับเรามาคุยกันเรื่อง การใช้งาน Switching นะครับ แล้วเราก็จะพ่วงด้วยเรื่องของ ระบบการชาร์จว่าเราจะ jump Switching ยังไงนะครับ เข้ากับระบบเครื่องเสียงที่เรามีนะครับ วันนี้เราจะแบ่งจำแนกครับ ระบบที่มีแบตลูกเดียวกับแบตสมมุติครับ ลูกหน้ากับลูกหลังนะครับ ซึ่งสมมุติแล้วแล้วเราก็จะจำแนกออกไปอีกว่า ลูกหน้าลูกหลังขนาดไซส์ไม่เท่ากัน ลูกหน้าใหญ่กว่าลูกหลังเล็กกว่าด้วยนะครับ จะแบ่งหัวข้อย่อยไปตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เริ่มต้นนะครับ การใช้งาน switching ก่อนเลย ผมแนะนำว่า ให้ เสียบ switching ให้ทำงานก่อนนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างนี้ปึ้ง นะครับ ในกรณีว่าถ้ารถ มีแบตลูกเดียวนะครับ เราก็จ้ำบวกจ้ำลบได้ตรงๆครับนะครับ อย่างเงี้ยผมบอกได้เลยครับว่า เสื่อมสภาพแล้วนะครับ พวกน็อตพวกนี้เกิดแบบขี้เอ่อขี้สนิมอย่างเงี้ยครับแนะนำให้เปลี่ยนน็อตครับ อย่าทำตามผมนะแต่รถเนี่ยผมจอดมา สามสี่ ปีแล้วผมไม่เคยใช้งานคันนี้ นะครับ แค่เอาไปวิ่ง รอบๆบ้านเฉยๆนะครับ รถอ่า <laughs> ก็ยังอยู่แบบคาที่ไมล์น้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่านะครับ ต่อครับ อ่าถ้าสมมุติในกรณีที่ มันมีแบตเตอรี่สองลูกล่ะทำยังไงครับ สมมุติว่าเราไม่ไม่ได้เดินกาววายแบบนี้อ่าเดี๋ยวผมขอยกออกออกก่อนนะ เราไม่ได้เดินกาววายแบบนี้นะ นะครับคราวเนี้ยมันก็จะมีสายกาวเส้นหนึ่ง ของรถอะเส้นเดียวครับ คือเส้นเนี้ยเนี่ยเข้าที่ตรง ตัวถังอย่างเงี้ยเห็นไหมเส้นเดียวจริงๆครับ แล้วก็ของจากรถเนี่ยมาแท่นเครื่องอะก็มีแค่เส้นเดียวครับ จากเนี่ย นะครับ ไปลงตัวถังรถ นะครับ เส้นเดียวเอง นะครับปัญหาคือกาวพอไหมเราพูดได้เลยว่ากาวก็ไม่พอครับ เราเลยจะมันจะต้องมานั่ง wiring เพิ่มขึ้นครับ ขาไดชาร์จเอ่ย คอมแอร์เอ่ยอะไรแบบนี้ครับ นะครับไดไดสตาร์ทกาวไดสตาร์ทนะครับแท่นเครื่องอะไรแบบนี้ครับ ตรงตรงเครื่องยนต์เหล็กที่หนาที่สุดนะครับ คราวนี้บางคนไม่ได้วายแบบนี้ นะครับ บางคนวายแบบ ใช้กาวเดิมติดรถ แล้วก็มีตัวถังรถเนี่ย จากด้านหลังรถลงตัวถังรถอีกเส้นหนึ่งคราวนี้ระบบมันจะไม่ได้เป็นการต่อตรงแบบเต็มๆที่ครับ ผมเลยแนะนำว่าถ้าแบตลูกหนึ่งลูกสองไม่ได้เชื่อมกันแบบว่าบวกกับลบวิ่งหาแบตลูกสองเนี่ย ผมแนะนำให้ทำแบบนี้ครับ อ่า สมมุติว่าสายบวกเนี่ยเราก็ไปคีบบวกใช่ไหมครับ สายลบคีบลงตัวถังเลยครับ ตรงไหนก็ได้ครับ ที่ไม่ต้องใช้กับ กาวนะครับ แต่ผมแนะนำเลยนะว่า เออแบบนี้อาจจะเป็นวิธีที่ผิดนะครับ เพราะว่าถ้าเราเราไม่ทำแบบเนี้ย เออเอางี้ถ้าเราทำแบบนี้ดีกว่า ถ้าเราทำแบบเนี้ย switching จะรับงานภาระหนักมากๆครับ เพราะมันจะดึงกระแสไปไปกระชากจ่ายทันทีเลยครับ มันอาจจะมีปัญหา ได้ในอนาคตเลยนะ อันใกล้ด้วยนะครับ ย้ำว่าอันใกล้เลยนะครับ เพราะว่าเจอหลายเคสเราพังนะครับ ไม่ว่าจะของดีหรือของไม่ดีก็ตามครับ ชาร์จแบบเนี้ยก็ไม่ได้เป็นผลดีนะครับ โดยส่วนใหญ่คือเขาก็จะไปจำที่ขั้วแบตเอา มันจะช่วยการ ถนอม switching ด้วยนะครับ ต่อมาเนี่ย ถ้าในกรณีที่เรามีกาววายล่ะนะครับ กาววายแบบนี้ล่ะ ผมแนะนำทำได้ครับ จ้ำเลยครับ เพราะว่ากาวจะส่งถึง ระบบไฟทั้งหมด ยิ่งสมมุติว่าถ้ามีแบตลูกหลัง เราก็เดินสายกาวเนี่ยไปหาแบตลูกหลัง ด้วยนะ ก็จบเลยครับ มันเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ ผมแนะนำนะว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆครับ แต่น็อตด้วยอ่ะอย่างเนี้ยคุณภาพ ตอนนี้ผมทำมาประมาณ แปด ปีแล้ว น็อตเป็นสแตนเลส แนะนำเลยนะว่าควรจะเปลี่ยนแล้วตัวเนี้ยเป็น ทองแดงสมัยนั้นนะ ถือว่าดีแล้วนะ เกรดเนี้ย เราก็ยังพอหา เอ่อ แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนเกรดไปแล้วนะครับ เห็นไหม ขึ้นขี้เกลืออะไรแบบเนี้ย ซึ่งการนำไฟแย่มากแล้วนะ ผม แต่อย่างที่บอกครับผมไม่ได้ใช้งาน เดี๋ยวผมจะรื้อออกมาขัดนะครับ เดี๋ยวจะลอง อ่า เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองขัดแล้วเดี๋ยวลองโพสให้ดูว่าก่อนขัดกับหลังขัดอะสีมันต่างกันยังไงนะครับ นะครับ ต่อมาเนี่ย อ่า เราก็เลยบอกว่า ในกรณีตอนถัดมาคือถ้าแบตเตอรี่ลูกหน้ากับลูกหลังขนาดไม่เท่ากัน ผมแนะนำว่าให้ลูกหน้าใหญ่กว่าลูกหลังครับ ไม่แนะนำให้ลูกหลังใหญ่กว่าลูกหน้านะครับ เพราะว่าอะไร ด้วยการทำงานของไดชาร์จเราเนี่ย มันจะตัดการทำงานก่อน ยกตัวอย่างเช่นง่ายๆ ถ้าลูกหน้าเล็กกว่าลูกหลัง พอไดชาร์จชาร์จลูกหน้าเต็มปุ๊บมันจะตัดเลยครับ ลูกหลังสมมุติว่าลูกหน้ามีห้าสิบ ลูกหลังมีร้อย มันจะตัดที่ห้าสิบเลยครับ ลูกหลังจะเกิดอาการขาดไฟทันทีเลยครับ คือและลูกหลังจะเสื่อมไปกว่าลูกหน้า แล้วมันก็พาลูกหน้าพังไปด้วยนะครับ มันก็ดึงไฟไปด้วยครับ เพราะงั้นแบตเตอรี่พวกเนี้ยมันไม่ควรจะ ให้ลูกหน้า นะครับ ใหญ่กว่าลูกหลัง นะครับ เป็นสำคัญเลย ผมแนะนำว่าเป็นสำคัญเลยนะ อย่าหาทำนะครับ ควรจะ ให้ลูกลูกหน้าใหญ่กว่าลูกหลัง ผมพูดผิดหรือเปล่านะ ไม่ให้ลูกหน้าเล็กกว่าลูกหลังดีกว่านะ เอ้ย ไม่ให้ลูกหน้าเล็กใหญ่กว่าลูกหลังถูกแล้ว นะครับ ลูกละลูกหน้าเล็กลูกหลังใหญ่ เออ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวงงกันเนาะ นะครับ ประมาณนี้เลย ฉะนั้นแล้วเนี่ย เอ่อ ควรจะนะครับ ตามทำตามที่ผมบอกผมแนะนำจริงๆนะครับว่ามันมีความจำเป็นสูงมากครับ เพราะว่าเราเคยเจอหลายเคสนะครับว่าแบตเตอรี่ เอ่อ หลังรถพัง เอ่อ ชอบใส่หลังใหญ่ๆลูกหน้าเล็กๆ ถ้าลูกหน้าใหญ่ได้เบอร์ไหนเท่า เท่าที่จะใส่ได้ ลูกหลังก็ควรจะเป็นเบอร์นั้นครับ แนะนำว่าควรจะให้เท่ากันทั้งหมด ซีรีส์เดียวกัน รุ่นเดียวกัน ปีเดียวกัน ซื้อพร้อมๆกันครับ แนะนำเลย ไม่ใช่ว่าลูกไหน ลูกไหนเสื่อม ลูก ลูกนั้นเปลี่ยน ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าแบต ค่า ค่าความต้านทานแบตมันสูงขึ้นเนี่ย มันย่อมทำให้ เอ่อ ผมใช้คำว่าไงดี มันก็พาลูกอื่นน่ะ ดึงกัน ความ ความต้านทานเนี่ยจะสูงขึ้นตามกัน กันไปด้วยนะครับ แนะนำเป็นอย่างนั้นนะครับ โอเค เรามาเริ่มทำงานครับ อย่าง เคสเนี่ยผมไวริ่งแล้ว ยังไงผมจะจ้ำกาวที่ตัวนี้ หรือตัวถังส่วนไหนมันก็วิ่งเข้าแบตอยู่ดีนะครับ แต่กรณีที่กาวไม่มีล่ะ อย่างที่ผมบอกตอนแรกนะ ถ้าในกรณีที่กาวไม่มี สมมุติมีแบตลูกหลังสองลูกเนี่ย ลูกหน้าลูกหนึ่ง ลูก ลูกหลังลูกหนึ่งเนี่ย อ่ามันจะไปกระชากตรงๆ และมันก็เกิดทำให้บางคนบอกว่า โอ้ยพี่ผมเปลี่ยนไดมาแล้ว แบตแบตเอ่อไดชาร์จผมแรงๆเลย แบตผมสองลูก แล้วทำไมไฟผมยังตกทั้งเครื่องเครื่องเสียงผมชุดแค่นี้เอง นี่เลยครับ ปัญหาคือกาวเลยครับ มันดึงออกมาใช้ไม่ได้ ไฟมันก็วูบ ทั้งที่เราเวลาเราเช็คแบตแล้วอะ แบตมันมีไฟเต็มนะครับ แต่มันดึงไปใช้ไม่ได้ ไฟก็จะวูบวาบวูบวาบ ปัญหากาวยิ่งยวดเลยเลยนะครับ แล้วเมื่อวานผมโพสต์ไปว่า อ่ามีคนหลายๆท่านนะครับ เจอรถที่อายุมากๆปีเนี่ย คุณภาพกาวเสื่อม สายไฟไอ้พวกเนี้ยเสื่อมมาตรฐานอย่างเงี้ย มันมันไม่ได้ใช้ได้ตลอดนะครับ พวกเนี้ย จริงๆ หกเจ็ด ปีอะยกทิ้งได้แล้วครับ แต่ถ้าไม่ยกทิ้งอะ วายกาวเลยครับ จบกว่านะครับ ถ้าคุณทำไม่เป็นอะ แนะนำไปซื้อกาวแล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยผมทำเอาเองนะครับ รถใครก็รถมานะ ผมก็ทำส่งไม่ได้นะ เพราะเราไม่รู้ว่าขนาดของแต่ละเครื่องยนต์มันต้องวายยังไงนะครับ มันต้องดูหน้างานอย่างเดียวนะ เพราะอันนี้มันมันมันเป็นงานมือเนาะทำสดนะครับ ฉะนั้นอ่ะไอเรื่องของเอ่อกาวเนี่ยสำคัญครับ บางคนคือไฟเครื่องโชว์ตลอดเอ่อรถสตาร์ทติดยากหรือแม้กระทั่งอะไรอ่ะ เอ่อเกจความร้อนขึ้นไมล์ดับอะไรแบบนี้กาวทั้งนั้นเลยนะครับ ฉะนั้นน่ะ มีความจำเป็นสูงมากๆนะครับ กับรถที่ไมล์เยอะหรือรถรุ่นใหม่ๆที่กาวไม่พอก็ตามนะ แนะนำการวายกาวจริงๆอ่ะควรจะหาเหล็กที่มันแข็งจริงๆนะครับ ที่ไม่ใช่หาน็อตยึดตัวไหน กูก็ยึดอะไรอย่างเงี้ย เพราะงั้นก็ไม่ได้มีความจำเป็นครับว่ามันต้องแบบที่ไหนก็ได้ เพราะต้องแนะนำเลยนะว่าต้องหาชุดเหล็กดีๆอย่างเงี้ย อะไรแบบเนี้ย หาชุดเนื้อเหล็กผมซ่อนใน นะครับ กาวเห็นนะครับ เพราะตรงเนี้ยเนื้อมันบางผมรู้ผมจะวายทำไมไง ตรงเนี้ย หนาสุดก็แค่ช่วงเนี้ยนะครับ อย่างเงี้ยก็วายได้อย่างเงี้ยนะครับ ขัดสีออกอะไรแบบนี้ครับทำได้ครับ ผมเลยแนะนำนะว่าควรจะเป็นแบบนั้น โอเคนะ ต่อมาผมก็จะเริ่มทำการ คีบชาร์จเลย อ่ะ อันนี้ผมจะอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องก่อนนะ นี่นะครับทำงานละ สายถึงไหมเนี่ย สายไม่ถึงมั้งเนี่ย อ่านะครับ โอเค ผมก็จะคีบชาร์จนะ ทีอ่าจบ นะครับ ชาร์จละ นะครับทำได้ครับ เห็นไหม ไม่ยากครับ ติดเครื่องให้เรียบร้อย เพราะว่าทำไมบางคนบอกว่า จริงๆอ่ะ จะเสียบแล้วค่อยเปิดปลั๊กให้ ให้ switching ทำงานก็ได้ แต่ปัญหาเลยนะ คือบางลูกแบตเตอรี่สมัยนี้นะ คุณภาพแผ่นธาตุอัดเอา เขาเรียกว่าอะไร เอาแต่แข่งกันว่าแผ่นธาตุสิบห้า แผ่นสิบหก แผ่นเจ้านี้สิบหก จะไปสิบเจ็ด สิบเจ็ด จะไปสิบแปด จากหนาหนากลายเป็นบางอย่างเงี้ย เวลามันเริ่มทำงานหนักๆ ความร้อนสูงๆหรือดึงกระแสมากๆอ่ะ แผ่นธาตุช็อตเสียนะครับ เคยเห็นไหมบวมข้างอย่างเงี้ยแผ่นธาตุพองเลยก็มีครับ เพราะงั้น คุณภาพเราบอกไม่ได้ครับ บางทีเราที่เราต้องทำแก้ปัญหาปลายเหตุแบบนี้คืออะไร ไม่ให้ไฟจาก switching ที่มันช็อตย้อนกลับ เอ้ย ไม่ให้ไฟจากช็อตจากแบตเตอรี่อ่ะมันย้อนกลับที่ switching รถไม่พัง switching พังนะครับ ผมบอกก่อน ไม่เหมือนกันนะ เพราะงั้นเรา save อะไรได้เรา save ดีกว่านะครับ แต่อย่างเคสแบบเนี้ยวายอย่างนี้ได้ก็เหมือนกันนะครับ เพราะยังไงสายทุกอย่างอ่ะมัน wiring เข้ามาที่ตัวขั้วแบตอยู่แล้วนะครับ แต่อยากจะจ้ำที่ขั้วเลยก็ได้ ถ้าลูกเดียวก็ทำได้นะครับ เพราะว่าเราอย่างเคสกรณีแยกกันอย่างเงี้ย ถ้ารถมีแบตหลายลูกผมจะแนะนำว่าถ้าลงกาวนะ แนะนำให้ทำแบบนี้ครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็จบการรีวิวนะครับ การ ให้ความรู้กันนะครับ สวัสดีครับผม